ไม่เอานะโคเก้ อย่างนี้แหละอะไปนั่งตรงเบาะของหนูไป <laughs> สล็อต เฮ้ยนานจังเลยนี่ หรือว่า วันนี้วัน ดูมือถือ วันศุกร์ ฉีกา ฉีก้าตื่นได้แล้ววันนี้วันศุกร์เราต้องไปรับของขวัญฟรีนะเข้าใจไหม ของขวัญฟรีล่ะคะคืออะไร นี่ฉีก้าตื่นได้แล้วเดี๋ยวหนูอดรับหรอกนะ ฉีก้ารีบๆซะนะ ยังง่วงอยู่เลยตาก็ยังไม่ลืมเลย ลงก็ได้ เหนื่อยจังเลย ลงมาแล้ว เอาก็ไปอาบน้ำแปรงฟันซะสิ ค่ะ โอ้ยปวดท้อง นี่เอาไหม ไม่เอาหรอก อยากไม่หิว ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ฉีก้าแอบหลับอีกแล้วเหรอในห้องน้ำนี่รีบๆอาบน้ำซะ ค่ะ ก็ได้ เอ้ยนานไหมเนี่ย ฉีก้ามนานไปแล้วนะ รีบๆได้แล้วโอ้ดาว พี่อย่าพาเช็ดตัวหน่อย โอ้ได้ พี่พาเช็ดตัวเช็ด ชุบชุบชุบ อ่ะมานี่ได้ อ่ะบังแบงฟันแล้วแปรงฟันเลยปวดฉี่ไหมไม่ ชิบ อุ๊ยปิดแปรงสิทีก้าปิดไม่เป็นหรอไงอ่ะนั้นเสร็จแล้วก็มากินข้าวซะ ค่ะ นี่ พี่มีขนมปังเอาไหม แล้วก็มีน้ำส้มด้วย พี่กินไปแล้วนี่ พี่กินที่อยู่ในตู้เย็นไปแล้ว หนูกินอันนี้ไปเพิ่งไปซื้อมาใหม่เลย ค่ะ ตื่นเลยค่ะน้ำส้ม อ๋อตื่นแล้วเหรอ ยังไม่ได้ตื่นเลย ยังง่วงหน่อยพี่ตื่นมาเรียนออนไลน์ไปละ เรียนจบละปะ เอามือถือใครไปดีดิ เอามือถือพี่ดีกว่าค่ะมือถือน้องดีกว่า มือถือพี่แบตจะหมด อ๋อค่ะ ไปกันเลย3 2เดี๋ยวนะคะเพื่อเครื่องวาร์ปอะคะ เครื่องวาร์ปเหรอ ที่มีในกระเป๋าแล้วนี่ โอเค3 2 1เอาชีก้าหายไปไหนหนูอยู่นี่มานี่ เฮ้ยเดี๋ยวใช่ดีกว่าอ่ะดื่มเยอะๆไปเลยนะ คนแรก yes สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคนี่นะคะ ค่ะหนูรู้อยู่แล้วค่ะ โอเคปั๊มปั๊มปะรัมปั๊มปั๊ม เอาวางไว้ตรงนี้ชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยคุณสามารถเดินไปได้เลยนะคะ ค่ะอุ้ย ได้ของอะไรกันนะพี่นิชาเหมือนจังทีก้า อุ้ย <laughs> ตื่นเต้นจังเลยเนาะ ใช่ค่ะ เปิดเลยนะ เปิด ชึบ ได้อะไรกันแน่ พี่ขอดูก่อนนะ ว้าว ว้าว <laughs> กระติกน้ำนี้ลายน่ารักมากเลย เหมือนกันกับพี่ชากระติกน้ำลายนี้น่ารักมากเลยค่ะ ขอนะคะ นะ หนูยังไม่เคยมีกระติกน้ำเลยอ่ะ <sighs> น่ารักยังเลย หวยหมาหญิงน่ารักอะนะคะ ก็ได้แต่พี่นิชาก็ไม่เคยมีกระติกน้ำเหมือนกันมีแต่ขวดใหญ่ อันนี้เก็บความเย็นได้ดีกว่านะ ช่างเถอะเอาไปลองดื่มดูสิ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีรสชาติอะไรเลยค่ะ ฮะ เอาเหรอ ทำไมอ่ะ ยังไม่ได้ใส่น้ำ อ๋อ พี่ลืมไปอ่ะใส่น้ำ ใส่น้ำปลู โอเคก็ดื่ม เป็นไงบ้างอร่อยไหม อร่อยมากเลยค่ะ หรอ พี่ก็อยากจะดื่มบ้างนะ แต่มันแค่น้ำส้มปกติล่ะ <laughs> ว้าว คุณผู้ชมคะ ดูสิ วันนี้เราได้กระติกน้ำเฮ้ย พี่แย่อย่างหนูทำไม โอ้พี่ก็แค่มาดูนี่นะคะ กระติกน้ำสวยมาก อุ๊ย ทีก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เขาเอาน้ำส้มของเขามาใส่ในกระติกน้ำ <laughs> บ๊ายบายนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะบ๊ายบายวันนี้นิชาจะเสียสละให้น้องก็ได้ แต่คราวหน้าพี่ขอนะ นั่นแหละ ไปกันนะวี่ ฮะ ถ้ามันเถอะอย่างน้อยฉันก็ได้มัน หอมอร่อยฮู้ ไปค่ะท่านผู้ชม